อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะผม ตรงนี้ก็คือหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ร้านเจกัน ร้านเจนะครับผม เป็นอาหารเจเพื่อสุขภาพ วาสนาฟ้าประทานนะครับผม อยู่เทศบาล เปิดทำการก็คือเปิดขายวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับผม ก็จะมีของทอดเป็นลูกชิ้น เป็นปอเปี๊ยะ เป็นเต้าหู้นะครับผม เป็นเห็ดทอดนะครับ มากันได้นะครับ ก็จะเป็นเห็ดทอด ข้าวโพดทอดนะครับ นี่ก็จะเป็นข้าวราดแกงนะผม มีอาหารตามสั่งด้วยนะครับผม มีอาหารตามสั่งด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นกระเพาะปลา ส้มตำ หอยทอด เกี๊ยวทอด ข้าวมันไก่ ราดหน้า กะเพรานะครับผม ตามรูปเลยนะครับผม เปิดทำการจันทร์ถึงศุกร์นะครับผม สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะผม ตรงนี้ก็คือหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองศรีสะเกษ